รู้สึกแย่ โดบของหวานสักนิด โอ้ วักน้ำก็เอา อ่ะ
กินไหวไหมเนี่ย
วักน้ำวักน้ำโอ้ยโอ้ย
กินได้กินไม่ไหว
อ้าม โอ้โห ยังอร่อยอยู่ <laughs> น้ำหวานกับอะไรนะน้ำแข็งเปล่า อร่อยสุด รอเก็บตังค์
อะไรเอก
เป็นไรอะวันเนี้ย
เป็นคน
มันไม่ครัวเหรอ
อืมอยากกินไก่ทอดแต่ยายไม่ทอดให้ หรอ ฮะ มันยังอยู่อีกเหรอ แม่ตักข้าวให้หนูแม่ พริก นะ พอยังพอละ เย้ สปีด
พร้อมมาแล้ว แล้วถือยามาให้เขา
โอ้ ไป